วณิพกทำนายฝัน ฝันเห็นกวาง สัญญาณแห่งความหวังและพลังบวก นอกจากคำทำนายฝันแล้ว หากต้องการฟังคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณเอง แจ้งวันเดือนปีเวลาเกิด และโอนเงินจำนวนที่อยากให้ มาที่ไลน์และพร้อมเพย์ 081 430 1170 เราจะส่งไฟล์เสียงคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น กวางในโลกแห่งความฝัน สัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจากตำราโบราณ ตำราโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงได้กล่าวถึงกวางในความฝันว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้า ความสง่างาม และความเป็นสิริมงคล หากใครฝันเห็นกวางไม่ว่าจะกวางตัวเดียวหรือฝูงกวาง โบราณอาจารย์ท่านว่าผู้นั้นกำลังจะได้รับโชคลาภ อาจเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งความรักที่สดใส ในฝั่งตะวันตกเอง ความเชื่อเรื่องกวางในความฝันก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ตำราทำนายฝันของชาวกรีกโบราณและโรมัน ยกย่องกวางว่าเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความรวดเร็ว และสัญชาตญาณ การฝันเห็นกวางจึงอาจหมายถึงการตื่นรู้ในศักยภาพของตนเอง การได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือแม้แต่การเดินทางครั้งใหม่ในชีวิต ความฝันเห็นกวางในยุคดิจิทัล เชื่อมโยงความเชื่อโบราณกับชีวิตปัจจุบัน ในยุคที่เทคโนโลยีและโลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ความฝันเห็นกวางก็ยังคงมีความหมายที่สอดคล้องกับยุคสมัย ลองจินตนาการถึงกวางในบริบทของโลกดิจิทัล ความรวดเร็วของกวางอาจเทียบได้กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต ความสง่างามของกวางอาจสะท้อนถึงความโดดเด่นในโลกโซเชียลมีเดีย และความบริสุทธิ์ของกวางอาจสื่อถึงความจริงใจและความโปร่งใสในโลกออนไลน์ ดังนั้นหากคุณฝันเห็นกวางในยุคนี้ อาจตีความได้ว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับความรวดเร็วและทันสมัย อาจเป็นโปรเจกต์งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ อาจเป็นการพบปะผู้คนใหม่ๆ ในโลกออนไลน์ที่นำมาสู่โอกาสทางธุรกิจ หรืออาจเป็นการค้นพบแพลตฟอร์มดิจิทัลใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในชีวิต ประเด็นปลีกย่อยน่าสนใจ กวางในฝันบอกอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ความฝันเห็นกวางไม่ได้มีเพียงความหมายเดียว รายละเอียดในความฝันสามารถบ่งบอกถึงความหมายที่แตกต่างกันไปได้อีกมากมาย ลองพิจารณาประเด็นเหล่านี้ ลักษณะของกวาง กวางที่ปรากฏในฝันเป็นอย่างไร